สวัสดีครับ ลุงโอนะครับวันนี้วันที่ 9 พฤษภา 68 นะครับที่นี่จังหวัดสตูลนะครับ คลิปนี้ขอพูดเกี่ยวกับเจ้าตู้อินเวอร์เตอร์ออฟกริดไฮบริดอีกสักคลิปนะครับเพราะว่ามีคนสนใจกันเยอะเลย สั่งประกอบกันมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลุงโอจะทยอยประกอบให้ตามคิวนะครับ คลิปนี้จะเน้นคุยเกี่ยวกับเรื่องไฟย้อนนะครับมีหลายคนเป็นห่วงเรื่องไฟจะย้อนกลับไปการไฟฟ้าหรือไม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายอย่างละเอียด แล้วเข้าใจแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เป็นกังวลอยู่ว่า เอาตู้นี้ไปใช้แล้วเดี๋ยวไฟจะย้อนกลับไปการไฟฟ้าหรือเปล่า เดี๋ยวการไฟฟ้าจะมาเล่นงานหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดแล้วก็ช้าๆนะครับ รับรองว่าเข้าใจแน่นอนครับ เกี่ยวกับการไฟย้อนหรือไม่ย้อนนะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องไฟย้อนหรือไม่ย้อนนะครับ จะขอพูดเกี่ยวกับสเปคเจ้าตู้ Inverter Off Grid Hybrid นี้สักนิดนะครับ ก็หลายคนก็ให้ความสนใจ หลายคนก็ยังทราบบ้างไม่ทราบบ้างก็ขอพูดไปในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะสเปคของเขาก็คือเป็นตู้ที่สั่งประกอบอยู่ที่ผมประกอบอยู่เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ก็คือรุ่น 5 กิโลวัตต์ก็คือบอร์ด high volt อยู่ด้านบนนี้ 5 กิโลวัตต์ เราให้ใช้โหลดอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์นะครับ ตัวควบคุมก็คือ smart meter 2ตัวนี้ควบคุมอยู่ที่ 3,000 วัตต์ แล้วก็ 14 แอมป์ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเกิน 14 แอมป์ก่อนหรือว่าเกิน 3,000 วัตต์ก่อน ตัว smart meter ทั้ง 2 ตัวนี้จะตัดนะครับ ตัดไม่ให้จ่ายโหลดนะครับ อันนั้นก็คือเพื่อความยืดอายุการใช้งานของบอร์ด High Volt แล้วก็บอร์ด PFC นะครับรู้แล้วว่าเขาตู้ขนาด 5 กิโลวัตต์ แล้วก็จ่ายไฟไม่เกิน 3 กิโลวัตต์หรือว่า 14 แอมป์นะครับ แล้วก็เขาใช้โหลดอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะถามมาก็คือ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปใช้กับแอร์ถ้าเกิดเป็นแอร์ fixed speed หรือว่าแอร์ธรรมดาของรุ่นเก่านะครับ ก็จะใช้ได้ 1 เครื่องไม่เกิน 13,000 PTU นะครับเพราะแอร์รุ่นเก่าหรือว่าแอร์ fixed speed เนี่ยเขาจะกระชากไฟนะครับช่วงที่เขาทำงานก็ได้แค่ 13,000 PTU แล้วก็เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ล่ะถ้าเกิดเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ได้ถึง 24,000 PTU นะครับแอร์อินเวอร์เตอร์เขาไม่กระชากไฟนะครับเขาจะค่อยไต่กินกระแสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่คลิปได้ทำให้ดูหลายคลิปนะครับที่ผมใช้อยู่ก็คืออินเวอร์เตอร์ 12,000 PTU ถ้าเกิดใช้แอร์อินเวอร์เตอร์ 12,000 BTU ก็สามารถใช้ได้ถึง 2 ตัวนะครับก็เพราะว่า กระแสที่จ่ายให้โหลดมันไม่เกิน 14 แอมป์ก็สามารถใช้ได้อุปกรณ์อะไรบ้างล่ะ ที่ไม่สามารถใช้กับตู้ออฟกริดนี้ได้ก็คือตู้เชื่อมเครื่องเชื่อมนะครับ มันกระชากไฟก็สังเกตง่ายๆว่าอุปกรณ์ที่กระชากไฟก็จะไม่สามารถใช้กับตู้ได้นะครับ เพราะว่ามันกระชากไฟเกินตู้ก็จะป้องกันตัวเองโดยตัดเป็นไฟบ้านให้ 100%นะครับ เครื่องเชื่อมแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟเบอร์ตัดเหล็กที่ กระชากไฟเยอะๆ แล้วก็มอเตอร์มอเตอร์ที่เกิน 1 แรงม้า มอเตอร์แบบอย่างเช่น 2 แรงม้า 3 แรงม้า 5 แรงม้านี่มันก็กระชากไฟเช่นเดียวกับ Air Fixed Speed ที่พูดไปตอนข้างต้นนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ได้ก็ประมาณนั้น ก็ทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าว กาน้ำร้อนเตารีดสามารถใช้ได้หมดนะครับก็เพราะว่าไฟที่ออกจากตู้นี้เป็นไฟ AC 220 โวลต์เราก็สามารถใช้เครื่องไฟฟ้าได้ทุกอย่างที่ไม่กระชากไฟอย่างที่พูดไปในข้างต้นนะครับ แล้วก็อะไรอีกแผงมีคนที่ถามกันเยอะก็คือแผงล่ะใช้แผงขนาดไหนได้บ้างที่จะใช้กับตู้นี้ จะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับ แผงเราแค่แผงขนาด 550 วัตต์ก็ได้ 580 วัตต์ก็ได้ 600 วัตต์ก็ได้ 700 วัตต์ก็ได้ 400 วัตต์ก็ได้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่วัตต์นะครับ มันเกี่ยวอยู่ที่แรงดันที่จ่ายออกมาจากแผงนะครับ เราเอาแรงดันอย่างเช่นแผงหนึ่งจ่ายแรงดันออกมา 50 โวลต์สมมุตินะครับจ่ายออกมาแรงดันที่ 10 โวลต์เราก็เอา 50นะครับมาบวกบวกบวกหรือมาคูณกับจำนวนแผงให้ได้อยู่ในเลขนี้นะครับเนี่ยผมจะเขียนไว้ให้เลยนะครับว่า PV in อยู่ที่ 380 แล้วก็ไม่เกิน 410 โวลต์ให้อยู่ในช่วงนี้นะครับ การทำงานของตู้ก็จะเสถียรดีเห็นไหมครับ ถ้าเป็นบ้านผมหลายคลิปก็จะเห็นว่าแรงดันจากแผงบนหลังคาจะมาอยู่ที่ 400 โวลต์นะครับ400 โวลต์เรารู้แล้วว่าแรงดันที่ตู้เขาต้องการ 400 โวลต์ เราก็เอาแผงมาอนุกรมกันให้ได้ประมาณ 390 400 โวลต์อย่าให้เกิน 410 โวลต์ เห็นไหมครับเมื่อกี้เราผมพูดว่าถ้าเกิดแผงเราจ่ายแรงดันออกมา 50 โวลต์เห็นไหมครับเราก็เอา50 ไปคูณ 8 มันก็จะได้ 400 โวลต์พอดีนะเราก็เอาแผงรุ่นนี้แหละ ไปซื้อมา 8 แผงแล้วก็มาต่ออนุกรมกันทั้งหมด 8 แผง ก็จะได้ 400 โวลต์พอดีก็จะเข้าล็อก ที่ตรงนี้เห็นไหมครับที่ระบุว่า 380 แล้วไม่เกิน 410 โวลต์ ก็สามารถใช้ได้อย่างสบายๆเลย แล้วก็เสถียรด้วยระบบนะครับ แรงดันก็ไม่ตกมากไป ก็จะดึงไฟของโซลาร์เซลล์ใช้ก่อนเสมอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ถามกันมาเยอะนะครับ ก็คือย้ำอีกทีนะครับคลิปนี้ว่าเป็นระบบ off grid นะครับ ไฟไม่ย้อน 100%ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องไฟย้อนตอนที่เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่า ลุงโอบอกว่าไฟไม่ย้อนไฟไม่ย้อน ลองอธิบายเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไฟไม่ย้อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ตู้เป็นตู้ระบบ off grid มันจะต่างกับระบบ on grid นะครับ on grid เขาจะผลิต เขารับไฟจากแสงแดดแล้วก็ผลิตไฟ เลียนออกมาเข้าไปขนานกับไฟบ้านของเรานะครับ on grid เขาจะสร้างคลื่นของกระแสไฟเลียนแบบไฟบ้านของเรานะครับ สังเกตได้ว่าตู้ on grid ไฟที่ออกมาเขาจะเอาไปเสียบกับปลั๊กที่อยู่ในบ้านของเรานะครับ ปลั๊กไหนก็ได้ที่อยู่ในบ้านของเราเสียบเข้าไปแล้วเขาก็จะผลิตกระแสไฟเลียนแบบของไฟบ้านของเรานะครับ เพื่อขนานไปนี่ อันนี้คือหลักการของ on grid นะครับ ถ้าเกิดไฟดับ on grid เขาจะไม่ทำงานทันทีนะเขาจะหยุดทำงานทันที เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่มีต้นแบบที่เขาจะเลียนแบบได้นะครับ นี่สังเกตง่ายๆ แค่นี้นี่คือ on grid แต่ว่า off grid ของเราเป็นไงครับ ไฟที่ออกมาจากตู้นี้ก็จะต้องเป็นปลั๊กนะครับแต่ว่าไฟที่ออกจากตู้ on grid ออกไปเอาไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านของเราจุดไหนก็ได้ แต่ว่า off grid ของเราออกมาจะเป็นปลั๊กตัวเมียนะครับแล้วก็ให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาเสียบใช้งาน ไม่สามารถที่จะเอาไฟที่ออกจากตู้ off grid ของเราแบบเนี้ยไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านทั่วไปไม่ได้นะครับ นี่เอาไฟที่ออกจากนี้แล้วเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านช็อตระเบิดแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ความถี่มันไม่ตรงกันนะครับ ตู้นี้เขาไม่ได้เลียนแบบคลื่นไฟฟ้าเหมือนกับ on grid นะครับ ตู้นี้เขาผลิตคลื่นไฟฟ้าออกมาด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่ย้อน100% 1000% 10,000%นะครับสำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องไฟจะย้อนกลับไปการไฟฟ้า หลายคนก็ยังถามอยู่ว่าต้องใช้ CT กันย้อนไหมลุงโอ นี่บอกเลยครับว่าไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่าไฟมันไม่ย้อนไม่มีเหตุผลที่จะต้องใช้ CT นะครับ ในเมื่อไฟมันไม่ย้อนแล้วเราจะไปใช้ CT กันย้อนทำไมครับ นี่ผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งอ้าวเราจะมาไล่วงจรกันว่าไฟจากการไฟฟ้าเข้าทางไหนนี่เห็นไหมครับเบรกเกอร์ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นี่การไฟฟ้าไฟเข้าทางนี้นะครับ ไฟที่เราต่อมาจากไฟบ้านจุดไหนก็ได้ เอาไฟเข้าไปทางนี้ เพื่อที่จะไปผสมไฟกับระบบ grid ครูตรงนี้แล้วก็ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็คือไฟ DC นะครับนี่ไฟ DC เข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับเขียนว่า PV in เราก็ต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปตรงนี้ อันนี้ AC out อันนี้เราก็เอาแยกออกไปเลย อันนี้คือไฟที่ออกจากตู้ไปจ่ายให้โหลดเรามาไล่วิธีการเดินของไฟของการไฟฟ้านะครับ นี่ไฟของการไฟฟ้าเราปล่อยไป คนที่เขากลัวไฟย้อนกลับก็คือกลัวไฟย้อนกลับไปทางนี้ใช่ไหมครับนี่ผมให้ดูนะครับ นี่พอเราต่อไฟเข้าไปตรงนี้ พอเราเปิดเบรกเกอร์ตัวสีน้ำเงินนี้ไฟก็จะวิ่งมาที่ smart meter ตัวนี้เห็นไหมครับ ออกจาก smart meter ตัวนี้เป็นไฟ AC นะครับ ออกจาก smart meter ตัวนี้เป็นไฟ AC มาเข้า PFC เห็นไหมครับนี่ สมมุติว่าไฟย้อนจาก PFC มาตรงนี้นะครับ นี่ผมสมมุติให้นะครับ เอาไฟย้อนกลับมาจากนี่ นี่ มันก็ติด smart meter ตัวนี้ด่านแรกแล้วนะครับ คุณลองดูเลยครับ เอาไฟ AC เข้าไปทางก้นตรงนี้ ไฟมันไม่สามารถออกมาได้จากทาง in นะครับ นี่ผมทดลองแล้วนะครับ ลองแกล้งเอาไฟ AC เข้าไปทางนี้ แล้วให้ไฟออกทาง in ดูดิ ให้เข้าทาง out ออกทาง in smart meter เขาก็ไม่ยอมให้ไฟผ่านเลยนะครับ อันนี้คือด่านที่ 1 แล้วนะครับ อ่ะ มาด่านที่ 2 พอไฟ AC เข้ามาที่ PFC PFC เขาแปลงเป็นไฟ เขารับไฟ AC เข้ามานะครับ ก็คือไฟบ้านของเรา PFC เขาแปลงไฟบ้านเป็นไฟ DC นะครับ เห็นไหมครับ เขาแปลงไฟ AC เป็นไฟ DC นี่ครับ ออกเป็น DC มาอยู่ตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ผสมไฟหรือว่าไม่ได้ขนานไฟแบบ on grid นะครับ แบบ on grid เขาใช้ AC กับ AC ขนานกันผสมกัน เห็นไหมครับ อันนี้เราใช้ระบบไฟ DC นี่ครับที่มาผสมกันในวงจรกริดคูนี่ก็คือไฟ DC นะครับ เราไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาผสมนะครับ นี่ไฟจากการไฟฟ้าคือไฟอะไร ไฟ AC 220 โวลต์ใช่ไหมครับ ที่มาจากเสาไฟฟ้าหน้าบ้านของเรา เห็นไหมครับ นี่พอระบบเราระบบกริดคูเราผสมไฟอะไร ไฟ DC นะครับ นี่บอกการไฟฟ้าได้เลยว่า เราไม่ได้เอาไฟจากการไฟฟ้ามาผสมนะครับ เราเอาไฟ DC มาผสมนะครับ ถามอีกสักคำหนึ่งว่าไฟจากการไฟฟ้าที่เอามาขายเราทุกวันนี้เป็นไฟอะไร เป็นไฟ AC นะครับ เราไม่ได้เอาไฟ AC ของการไฟฟ้ามาผสมนะครับ เราเอาไฟ AC ที่แปลงมาเป็น DC แล้วมาผสมนะครับเนี่ยนี่ไฟนี่คือไฟ DC นี่ออกมาจากตรงนี้อ่ะไล่วงจรต่อ ไฟ DC ที่ออกมาจากบอร์ด PFC มาเข้าตรงนี้นี่เข้าตรงนี้บวกลบเห็นไหมครับ เข้าตรงนี้ผ่านไดโอด bridge มา แล้วก็ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้มาเข้าตรงนี้บวกลบเห็นไหมครับแล้วข้ามไดโอดมาตรงนี้นะครับ4จุดนี้นะครับที่เป็นจุดผสมไฟเห็นไหมครับคุณภาพของไดโอด bridge คือหน้าที่ของไดโอด bridge ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือไฟไหลได้ทางเดียว หน้าที่ของไดโอดไฟไหลได้ทางเดียวเห็นไหมครับ เมื่อไฟ DC ที่ผ่านออกมาจากบอร์ด PFC ผ่านไดโอดตัวนี้มาเห็นไหมครับ มาอยู่นี้ลบกระโดดมานี่ บวกกระโดดมานี่เห็นไหมครับ เขาไม่สามารถที่จะมาต่อครับ เมื่อกี้แบตหมดกลับไปชาร์จแบตมาอธิบายต่อนะครับ นี่เมื่อไฟผ่านไดโอดตัวนี้มาใช่ไหมครับ แล้วก็กลายเป็นไฟ DC มาผสมกันเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ4จุดนี้นี่แดงบวกดำลบ แดงบวกดำลบ4จุดนี้ครับเป็นจุดผสมไฟของไฟ DC นะครับเห็นไหมครับ4จุดนี้ผสมไฟของไฟ DC แรงดันฝั่งไหนเยอะกว่าก็จะถูกดึงไปใช้ก่อนนี่ไปทางนี้ครับไปทาง2เส้นนี้ แรงดันฝั่งโซล่าเซลล์เยอะกว่าก็ถูกดึงไปใช้ก่อนนี่ดึงไปใช้ทางนี้นี่มาเข้าทางนี้มาเข้าเป็นไฟ DC เห็นไหมครับไฟ DC มาเข้าบอร์ด high volt บอร์ด high volt ทำหน้าที่อะไรบอร์ด high volt ทำหน้าที่รับไฟ DC แล้วแปลงออกเป็นไฟ AC นะครับนี่ออกเป็นไฟ AC ให้เราใช้งานนี่ผ่าน smart meter อีกตัวหนึ่ง in out เห็นไหม ไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้วจุดนี้นี่ก็ผ่านมานี่ผ่านมานี่มาจ่ายให้โหลดเห็นไหมครับ นี่ มาจ่ายให้โหลดทางนี้จะบอกว่าไฟย้อนกลับไปเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจ่ายให้โหลดนะครับโหลดไม่มีทางที่จะผลิตกระแสไฟแล้วย้อนกลับไปได้นะครับถึงจะผลิตกระแสไฟได้ดูเส้นทางการย้อนครับ หนึ่งไม่ผ่าน smart meter ตัวแรกเลยครับนี่ครับมันผ่านไปไม่ได้นะครับอันนี้ in out จะเอา out ออกไปทาง in ไม่ได้แล้วสมมุติเกิดไฟมาทางนี้จริงๆ ผ่านบอร์ด high volt ไม่ได้ซึ่งความจริงแล้วมันไม่สามารถย้อนกลับไปได้ครับ เอาสมมุติว่ามันผ่านมาได้นะครับสมมุตินะครับนี่ผ่านมาเป็นไฟ DC ใช่ไหมครับไฟ DC กลับมาสมมุติเราย้อนกลับมามาอยู่ที่4จุดนี้นี่ครับดู4จุดนี้ให้ดีนะครับ4จุดนี้พอสมมุติไฟย้อนกลับมา4จุดนี้ไม่สามารถกลับไปได้นะครับเพราะมันเป็นไดโอดนะครับไฟมันไหลได้ทางเดียวนี่ทางบนลงล่างตรงนี้นี่ทางล่างขึ้นบนมันอยู่ในวงนี้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถออกไปได้จาก4จุดนี้ไม่สามารถออกไปจากข้างนอก2ตัวนี้ได้เลยเห็นไหมครับไดโอดนี้ก็คุมอยู่แล้ว ซึ่ง ไม่มีทางเลยนะครับที่ไฟจะย้อนออกไปจากไดโอดตัวนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ มีออกมาย้อนไปหาแผงไม่ได้ทางนี้จะย้อนกลับไปที่ PFC ก็ไม่ได้เห็นไหมครับมีตั้งหลายชั้นนะครับและซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ว่าไฟของตู้นี้จะย้อนกลับไปทางการไฟฟ้านะครับนี่ทางอธิบายคร่าวๆซึ่งมันมีตั้งหลายจุดที่ดักไว้ไม่สามารถย้อนได้หนึ่งไดโอดนี่บอร์ด PFC ไฟ DC ก็ไม่สามารถดัน ออกมาให้ออกมาเป็นไฟ AC ได้ครับถึงสมมุติว่ามันออกมาก็ มาติดที่ smart meter อยู่ดีครับไฟเข้าทางเอามันก็ไม่สามารถออกทาง in ได้นะครับเห็นไหมครับ มีแบบขั้นตอนหลายอย่างมากมายที่บ่งบอกว่า ไม่สามารถจะย้อนกลับไปการไฟฟ้าได้เลยนะครับนี่ไล่วงจรให้แบบละเอียดยิบเลยนะครับ สำหรับคนที่ เป็นกังวลอยู่ว่าติดตู้นี้แล้วเดี๋ยวไฟจะย้อนกลับไปการไฟฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวการไฟฟ้าจะมาเล่นงานหรือเปล่าสบายใจได้เลยนะครับว่า ไฟไม่ย้อน 100% 1000% นะครับยืนยันจากคลิปนี้ได้เลยนะครับอธิบายอย่างละเอียดแล้ว เรื่องนั้นสบายใจได้เลยสำหรับคนที่สั่งประกอบอยู่โอนเงินมัดจำมาแล้วนะครับเดี๋ยวลุงโอก็จะเร่งประกอบให้ไปตามคิวนะครับนี่ตู้นี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วแล้วก็จะเอาบอร์ดลงตู้นะครับเดี๋ยวอีกสัก1ชั่วโมงก็คงจะเสร็จตู้นี้ อธิบาย มาอย่างละเอียดแล้วครับยังไงก็ถ้าใครยังสงสัยยังไงว่าเรื่องไฟย้อนไม่ย้อน ก็สอบคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าแอดเอาเบอร์โทร add ไลน์สอบถามมาทางไลน์ได้นะครับ ก็จะบอก ตัวทีนะครับ ก็จะบอกหน้าที่หลักๆของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า แล้วก็ไม่ต้องใช้แบตนะครับไม่มีแบตก็ใช้ได้นะครับ ที่สำคัญสำคัญอยู่ แล้วก็แผงก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามเริ่ม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย้